สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกด ติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติงลี่นะครับผมวันนี้ติงลี่จะพามารีวิวรถนะครับ ด้านหลังติงลี่เองนะครับ จะเป็นตัวเจ้า x-series สี่ ประตูนะครับ สีขาวมุกเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเอ้ย เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมนะครับเดี๋ยวติงลี่พาไปดูนะครับผมตามตามติงลี่มาเลยครับ นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่านะครับออกแบบดีไซน์มาก็คือเป็นตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับสำหรับลูกค้าที่ อยู่ในวัยทำงานนะครับ แล้วก็ ชอบนะครับ การแต่งรถเข้ามาด้วยนะครับ ก็เหมาะรุ่นนี้ที่จะนำไปใช้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ติงลี่จะพาดูรอบๆคันเลยครับผมเพราะว่าปกติสีดำติงลี่ก็ลงไปในคลิปให้แล้วนะครับวันนี้พอดีสีขาวมาจอดที่โชว์รูมนะครับติงลี่ก็เลยพาดูสีขาวด้วยนะครับผม แต่ติงลี่จะพาดูรอบคันนะครับเดี๋ยวทัวร์รอบคันเลยวันนี้นะครับ ตัวจริงนี่สวยมากครับผมตัวจริงสวยมากครับสวยจริงๆครับตัวจริง นะครับ คือตัวจริงมันจะมีมิติแล้วก็ดูสวยดูหรูนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในนะครับ ด้านหลังก็กว้างมากครับนั่งสะดวกสบายนะครับด้านหลังเป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะครับมีแอร์หลังมีสายชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ ในส่วนนะครับ ภายภายอ่าด้านหน้านะครับตัวเบาะก็จะปรับสูงต่ำแบบปรับมือนะครับตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับเดินตะเข็บด้ายแดงสไตล์ x-series นะครับแล้วก็จะมีตัว Cruise Control นะครับตัวนี้ใช้งานง่ายมากครับผมติงลี่ได้ลงไปใน YouTube แล้วนะครับรอบหนึ่งแล้วเป็นกุญแจ Push Start นะครับกด Start ได้เลยนะครับตัวนี้เพิ่มความ หรูหราแล้วก็ทันสมัยขึ้นมานะครับ หน้าจอเป็นเจ็ด เจ็ดนิ้วนะครับ ทัชสกรีนนะครับผม สัมผัสนะครับ เกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับมีตัวควบคุมความเร็วขณะ ลงทางลาดชันนะครับแล้วก็มีตัว ออกตัวบนทางลาดชันตัวนี้ก็มีให้ด้วยนะครับก็คือถือว่าระบบความปลอดภัยนะครับในตัว x-series เกียร์ออโต้นี้นะครับให้มานะครับ สมบูรณ์แบบนะครับมีถุงลมสองตัวนะครับด้านหน้านะครับเป็นออกแบบเป็นโทนสไตล์สีดำนะครับหรูหราทันสมัยนะครับรุ่นนี้ นะวันนี้ติงลี่ก็พาชมนะครับทั่วรถเลยนะครับรอบคันนะครับแล้วก็ภายในนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามารับชมที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขานางรองได้นะครับ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะครับก็ กดนะครับติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งหรือกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ติงลี่นะครับ ในการทำคลิปต่อไปแล้วก็เราจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปแล้วก็รุ่นรถต่อไปที่ติงลี่จะลงนะวันนี้นะครับขอบคุณมากครับเจอกัน คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ